รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย บริษัท จีออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่น โดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย โทร 095-895-8648 คลินิกบ้านคุณสุข พร้อมสนับสนุนการแพทย์แผนไทย และสมุนไพรไทยสู่ทุกชุมชน ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ที่ โทร 084-291-6565 สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสต.รายการที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทยกับดิฉันดร.นายค่ะ เราเริ่มต้นเปิดประตูสู่ภาคใต้ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะคะ ไปฟังแนวคิดและวิสัยทัศน์ภารกิจการถ่ายโอนจากท่านนายกอบจ.กันค่ะ
ผมนายสราวุธ ลิมนุลลักษณ์นะฮะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับรพสต.ก็ย่อมาจาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะฮะ ซึ่งเราฟังดูแล้วเนี่ยก็คือเป็นสถานที่ที่จะต้องส่งเสริมสุขภาพให้คนเราที่อยู่บริเวณนั้นน่ะ มีสุขภาพที่ดีขึ้น เราจะต้องทำงานเชิงรุกเราจะไม่รอให้เจ็บป่วยก่อนแล้วเราค่อยมาหาหมอเพราะว่าเราจะไปดูแลสุขภาพตั้งแต่ยังไม่ป่วย ไปส่งเสริมให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะมีการตรวจโรคมีการพบแพทย์ตามกำหนดวิสัยทัศน์ของอบจ.เนี่ย เมื่อส่วนกลางให้อบจ.เป็นผู้รับถ่ายโอนทั้งหมดเนี่ย เราพร้อมอยู่แล้วฮะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า คนในพื้นที่เราเท่านั้นที่จะต้องดูแลได้ดีที่สุด มันจะมีปัญหาอยู่3ส่วนนะฮะ เรื่องคน เรื่องงบประมาณแล้วก็เรื่องระเบียบของส่วนกลางที่เขียนไว้นะฮะ ทีนี้เรื่องบุคลากรเนี่ย หน่วยราชการทุกหน่วยแหละฮะก็จะต้องมีบุคลากรที่ขาดอันนี้เราเข้าใจอยู่แล้วนะแต่ว่างบประมาณฮะตัวหลักที่จะต้องขับเคลื่อนทุกอย่าง งบประมาณที่จะต้องให้อบจ.ในการบริหารรพสต.เนี่ยมาไม่ครบ โดยเฉพาะ สวัสดิการต่างๆที่ราชการจะต้องย้ายมา ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถบริหารได้นะฮะและส่วนระเบียบ ระหว่าง สาธารณสุขและมหาดไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะเขียนระเบียบมารัดกุมทำให้เราทำงานไม่ได้ ก็เลยทำให้เป็นปัญหาว่าปีแรกเราถ่ายโอนมาส่วนหนึ่งเพื่อที่เราจะต้องการแก้ปัญหาทุกอย่างแล้วให้ครบถ้วนแล้วปีที่2เราจะรับทั้งหมดทำให้ปีที่2เนี่ยเราไม่สามารถรับมาได้เราก็เลยรับมาเพียงแค่16แห่งใน8อำเภอเราก็เลยมา รับมา16แห่งแล้วเราก็มาบริหารจัดการ16แห่งนี้อยู่นะฮะก็แก้ปัญหาไปดูแลกันให้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ คือในอนาคตที่ผมเองผมก็เปิดรับการประเมินนะเพื่อที่จะรับ โอนเพิ่มในปีถัดไปนะฮะในปี67เราเนี่ยพร้อมอย่างเสมอว่าเราจะพัฒนาให้ดีที่สุดตามที่เรียนให้ทราบว่า เราทราบเรารู้จักคนของเราดีที่สุดนะฮะว่าเราจะต้องพัฒนาดูแลสุขภาพของคนในจังหวัดประจวบเนี่ยให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นในส่วนที่เราถ่ายโอนมาแล้วเนี่ยเราก็ดูแลข้าราชการบุคลากรเราดีที่สุดนะมีการ ให้ข้อมูลไปเยี่ยมเยียนมีการสัมมนาร่วมกันมีการ ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆที่สามารถช่วยเหลือได้เพราะว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่ เราตระหนักเสมอว่าเราต้องดูแลข้าราชการพนักงานเราให้ดีที่สุดก่อนเพื่อที่ให้พนักงานข้าราชการทั้งหมดเนี่ยจะได้ไปดูแลประชาชนของเราให้ดีที่สุดเช่นกัน อบจ.เองเนี่ย ผมมาจากการเลือกตั้งนะฮะแล้วก็ฝ่ายบริหารสมาชิกก็มาจากการเลือกตั้งพวกเราพร้อมที่จะดูแลของเราคนของเราอยู่แล้วประชาชนที่อยู่ในเขตของแต่ละคนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นข้าราชการผอ.และเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรพสต.เนี่ย เกือบทั้งหมด เป็นประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เปรียบเสมือนประชาชนเราคนหนึ่งเปรียบเหมือนลูกบ้านเราคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดจัดทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเพื่อให้เขาได้มีความสุขแล้วก็ดูแลประชาชนรอบๆบริเวณนั้นให้ดีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอบจ.เองเนี่ยพยายามสร้างความมั่นใจพยายามที่จะปลุกระดมปลุกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขาเกิดการรักพื้นที่ให้เขา ดูแลประชาชนอยู่ในละแวกของเขาเนี่ยเหมือนกับญาติพี่น้องเหมือนกับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่รอบบริเวณบ้านเขานะฮะเพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยจะมีความตั้งใจในการดูแลประชาชนที่อยู่รอบๆบ้านเขาให้ดีที่สุดอยู่แล้วครับผม อบจ.ประจวบนะฮะเป็นอบจ.ไม่ใหญ่เล็กๆซึ่ง หลายสิ่งหลายอย่างในประเทศนะฮะหลายๆจังหวัด มีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะฮะแต่ละจังหวัดนี่จะมีรายได้ไม่เหมือนกันอบจ.แต่ละแห่งจะมีความพร้อมไม่เหมือนกันนะฮะผมเชื่อได้ว่าทุกอบจ.อยากที่จะเข้ามาบริหารอยากที่เข้ามาดูแลประชาชนของตัวเองให้ดีที่สุดแต่ด้วยความว่าเราเองเนี่ย ก็เป็นอบจ.เล็กๆมีงบประมาณค่อนข้างจำกัด เรายังต้องดูแลพัฒนาจังหวัดของเราในด้านอื่นอีกเพราะนั้นในส่วนของรพสต.เนี่ยเรายินดีรับอยากจะเรียกร้องให้ส่วนกลางเนี่ย ผ่อนคลายกฎระเบียบให้เราสามารถทำงานง่ายนะฮะ เบิกจ่ายงบประมาณให้เราเหอะนะฮะในฐานะที่เราเป็นอบจ.เล็กๆเพื่อที่เราจะได้บริหารให้ประชาชนของเรารพ.สต.ของเรามีความเจริญมีความทัดเทียมให้ประชาชนในจังหวัดที่เล็กกว่าเนี่ยมีการกินดีอยู่ดีนะฮะมีหลายสิ่งหลายอย่างเปรียบเสมือนประเทศเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีความเท่าเทียมกันทั้งหมดนะฮะก็อยากจะเรียกร้องส่วนกลางว่า งบประมาณต่างๆที่ประชาชนจ่ายไปก็ควรที่จะ กลับมาดูแลประชาชนให้เกิดความทัดเทียมกันให้เกิดความยุติธรรมในประเทศของตัวเอง แล้วสุดท้ายเนี่ยผลประโยชน์ความสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะตกกับประชาชนทั่วประเทศเช่นเดียวกันเสมอกันเท่าเทียมกันครับผม
ผมนายธรรมรัตน์สิงห์ศรีปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ตอนที่ถ่ายโอนมาก็มันก็มีปัญหานะครับเนื่องจากว่าเป็นการเปลี่ยนระบบ การทำงานนะครับ ในสายของราชการนะครับแต่ว่าการบริการพี่น้องประชาชนก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับในส่วนของ ในเรื่องการบริการ ทางระบบราชการนะครับก็เกิดปัญหาก็มีปัญหาบ้างนะครับแต่ว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็พยายามปรับปรุงนะครับให้สอดคล้องกับระบบราชการของส่วนท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นในเรื่อง การบริหารบุคคลนะครับเมื่อก่อนเขาสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งมีผู้บังคับบัญชาก็ตั้งแต่ระดับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับบางที่ก็มีโรงพยาบาลของแต่ละอำเภอนะครับซึ่ง มาร่วมบริการร่วมกันนะครับส่วนงบประมาณนะครับของอบจ.นะครับ ก็เข้าไป support สนับสนุนนะครับในส่วนที่ยังขาดแคลนหรือว่าไม่เพียงพออย่างเช่นเรื่อง งบลงทุนเรื่อง วัสดุอุปกรณ์นะครับครุภัณฑ์ต่างๆและก็สถานที่อาคารนะครับที่จะบริการพี่น้องประชาชนนะครับ ผมให้ความมั่นใจเลยว่าตอนนี้ สภาพกำลังทุกอย่างนะครับเราทุ่มไปที่รพ.สต.นะครับมันอาจจะขลุกขลักหรือว่าอาจจะ ไม่เรียบร้อย ในระยะเริ่มต้นแต่ว่าในระยะยาวเรามั่นใจว่าทั้งด้านการระบบการให้บริการแก่พี่น้องประชาชนหรือว่า ความก้าวหน้าของบุคลากรที่จะถ่ายโอนมา มีความก้าวหน้าแน่นอนนะครับและก็ระบบบริการก็จะดีขึ้นแน่นอนครับผม
คุณผู้ชมคะ ช่วงหน้าเราไปลงพื้นที่สอนอกันค่ะ สนับสนุนรายการโดย บริษัท จีออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่น โดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย โทร 095-895-8648 ช่วงนี้เราจะไปลงพื้นที่ตำบลอ่าวน้อย เราจะไปเยี่ยมชมสอนอกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออัชราถิ่นประชานะคะเป็นผู้อำนวยการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินี บ้านนิคมกม.5 ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ สำหรับวิสัยทัศน์อยากจะเห็นนะคะก็คือประชาชนมีสุขภาพดี สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ด้วยตนเองนะคะโดยที่มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นพี่เลี้ยงคอยกำกับดูแลนะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่ มีความสุขนะคะแล้วก็มีระบบสุขภาพที่มั่นคงยั่งยืนนะคะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ว่า ในเรื่องของการให้บริการเนี่ยเรายังให้บริการเหมือนเดิมนะคะก็สิ่งที่ เปลี่ยนแปลงไปก็น่าจะเป็นในเรื่องของ ระเบียบกฎหมายต่างๆซึ่งแตกต่างจากตอนที่อยู่กับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการเงินและบัญชีที่ มีความ ยุ่งยากนิดนึงนะคะแต่ว่า เจ้าหน้าที่เราก็มีความพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบนะคะ ปัญหาและอุปสรรคในส่วนแรกเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ ค่าตอบแทนนะคะค่าตอบแทนต่างๆซึ่งก็ทางอบจ.ก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อที่จะจ่ายค่าตอบแทนให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฉ5หรือฉ11นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ ดำเนินการอยู่ทางอบจ.ก็เอื้ออำนวยให้เรา ก็ไม่น่าจะมีปัญหาซึ่งตอนแรกก็จะมีส่วนของความกังวลบ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็คิดว่าทาง ส่วนกลางน่าจะพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้เพราะว่าในส่วนของ น่าจะเหมือนกันทั้งประเทศนะคะ ย้ายมาแล้วนะคะก็มั่นใจนะคะก็มั่นใจเพราะว่า ถึงแม้ว่า ในช่วงแรกจะมีความขัดข้องหรือความยังไม่ลงตัวในหลายๆเรื่องด้วยกันแต่ว่าทางอบจ.ก็มีความจริงใจแล้วก็มีความยินดีที่จะต้อนรับรพ.สต.ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย16 แห่งเนี่ย ก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นพยายามแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกเรื่องนะคะทุกเรื่องเพื่อไม่ให้ เรามีความลำบากในเรื่องของการปฏิบัติงานนะคะอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าค่าตอบแทนต่างๆเรายังได้รับเหมือนเดิมนะคะได้รับเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการเลื่อนไหลขึ้นตำแหน่งต่างๆเนี่ย ก็คือถ้าใครมีความพร้อมนะคะทาง นายกอบจ.ท่านก็ ยินดีที่จะ ดำเนินการให้นะคะ สำหรับคนที่ยังลังเลใจอยู่นะคะว่าจะถ่ายไปดีหรือไม่ถ่ายไปดีนะคะ สำหรับคนที่เงินเดือนเต็มขั้นก่อนนะคะเงินเดือนไม่ตันนะคะก็สามารถที่จะเลื่อนไหลไปในชำนาญการพิเศษได้นะคะส่วนคนที่ชำนาญการพิเศษแล้วก็จะเลื่อนไหลไปได้ถึงเต็มขั้นของเชี่ยวชาญนะคะฉะนั้นก็เป็น นิมิตหมายอันดีอันหนึ่งว่าคือเราทำงานแล้วก็ยังมีกำลังใจนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ค่าตอบแทนต่างๆก็เราก็ยังได้เหมือนเดิมนะคะอาจจะมีแตกต่างไปบ้างก็ ทาง ส่วนกลางก็จะมีการปรับ ให้ทัดเทียมกับของตอนที่อยู่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ชื่อปราณีเดือนฉายจ้ะ กระดูกมันทรุดก็เลยมาโปะไอ้ผ้าร้อนแล้วก็มาดึงกายภาพ ทางโรงพยาบาลก็ส่งมา ก็ดีขึ้นเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็ดีขึ้นมันดีขึ้นนะก็จากหลังเดินหลังโกงอ่ะ จนยืดยืดยืด ตรงแล้วตอนนี้เดินตรงแล้ว คนไข้ก็ดีหน่อยมาใกล้หน่อย มีอยู่อย่างเงี้ยมาใกล้
สุประชัยธีรานุวัฒนนท์ครับอยู่ตำบลอ่าวน้อย มาอุดฟันครับเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือได้บริการแบบเร็วขึ้นมีการดูแลผู้ที่เข้ามารับบริการให้ความช่วยเหลือจากคนไข้ดีให้คำแนะนำดีขึ้นว่าง่าย 100% ก็คือ 99% เลยที่ดีขึ้นมา
ทุกๆรพสต.และสอน.ต่างก็ต้องการพัฒนาการแพทย์ปฐมภูมิเพื่อให้เข้าถึงประชาชนมากยิ่งขึ้นยิ่งมีการถ่ายโอนมายังอบจ.ก็ยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นช่วงหน้าเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ สนับสนุนรายการโดย บริษัท จีออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่น โดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย โทร 095-895-8648 คุณผู้ชมคะ รพสต.และสอน.จากกระทรวงสาธารณสุขมาสู่กระทรวงมหาดไทย ถือว่าเป็นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เราไปฟังเหตุผลจากท่านเลอพงษ์ลิ้มรัตน์กันนะคะว่าทำไมต้องมีการถ่ายโอน
เรื่องคนเนี่ย ใน อดีตจนถึงปัจจุบัน รพสต.ที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขด้วยข้อจำกัดหลายๆ ประการ ทำให้กระทรวงไม่สามารถหาคนไปทำงานในรพสต.ในปริมาณที่เพียงพอต่อสัดส่วนการ รับผิดชอบต่อประชากรได้ เราจะเห็นได้ว่าอาจารย์ ที่มีงานวิจัย เขาก็วิจัยแล้วว่าในการที่จะให้รพสต.ทำงานให้เต็มรูปแบบมีผลให้กับพี่น้องประชาชนได้รับบริการที่ดีเนี่ยมันควรจะมีคนทำงาน7 12 14 ที่เราบอกขนาดไซส์ปรากฏว่าณวันนี้กระทรวงสาธารณสุขคุณทำมา20กว่าปี30กว่าปี ไม่มีแห่งใดที่ครบเลยบางแห่งเนี่ยไซส์เล็กสุดเนี่ยมีข้าราชการอยู่คนเดียว นั่นหมายถึงอะไร คนคนเดียวไปทำงานทั้งจะมารายงาน43แฟ้มแล้วเนื้อหาสาระภารกิจที่คุณต้องไปดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนผู้ป่วยติดเตียงนะคุณต้องจ่ายยาเบาหวานจ่ายยาความดันคุณอยู่คนเดียวคุณทำยังไงอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคู่มือเล่มนี้พวกเราเขียนไว้ว่าให้ ผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สรรหาบุคลากรให้เต็มตามกรอบ 72 14 ภายใน2ปีหลังจากถ่ายโอนนี่คือสิ่งที่เราคิดเรามองว่าคนครบ คนทำงานเยอะมันแน่นอนคนให้บริการเยอะมันการบริการมันต้องดีขึ้นถูกไหมครับ ประเด็นถัดมาสิ่งหนึ่งที่เราไปเจอก็คือเรื่องคนเนี่ย ในตอนที่อยู่กระทรวงสาธารณสุขติดข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณ นะครับก็คล้ายๆกับของท้องถิ่นเรานี่แหละว่าในการบริหารงานบุคคลเขาจะมีกรอบว่าไม่ให้เกิน 40% ของงบประมาณของตัวเอง ช่องตรงนี้ เกิดจากกระจายอำนาจนี่แหละ เราบอกว่าถ้าเป็นภารกิจ ที่ถ่ายโอน จากส่วนกลาง งบประมาณด้านนี้เราบอกว่าไม่ให้นับรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ 40% ต่อการบริหารงานบุคคลตามมาตรา 35 เราให้สำนักงบประมาณเป็นคนจัดสรรงบประมาณเงินเดือนค่าตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนให้เต็มตามกรอบ 72 14 นี่คืออะไรเราเปิดพูดง่ายเราเปิดกรอบให้แล้วกระทรวงสาธารณสุขไม่สามารถหาคนให้ได้ แต่พอมาอยู่ท้องถิ่นหาได้แล้วใช้เงินของสำนักงบด้วยไม่ต้องใช้เงินของอบจ.เลยนี่คือสิ่งที่เรามองว่าเอ้ยมันน่าจะเกิดประโยชน์นะครับอันนี้คน อันดับสุดท้ายเรื่องเงินเนี่ยเมื่อกี้ข้ามเงินไปก่อน ของเงินคนของอย่างที่ว่านะ เงินเนี่ย เรามีข้อมูลมาว่า รพสต.ที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขหลายปีดีดักจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะ การจัดสรรงบประมาณไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรจากกระทรวงสาธารณสุขจากสำนักงบประมาณเองตรง เงินที่มาเขามีหลายช่องนะอีกช่องหนึ่งเราเรียกว่าเงินรายหัวที่เราบอกว่าเงินมาจากสปสช.หรือ กระบวนการกลไกในเงินสปสช.เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเขาบริหารโดยผ่านครับเขาเรียกครับ CUP ดังนั้นแล้วเราไปเจอปัญหาว่าการบริหารงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขจะไม่ว่าจะเป็นการผ่านกลไกครับเงินรายหัวหรือแม้กระทั่งงบประมาณตรงจากกระทรวงสาธารณสุขรพสต.ไม่อยากจะพูดว่า 100% ส่วนใหญ่แล้วกัน ได้รับการจัดสรรที่ไม่เพียงพอ เราไปเห็นชัดเจนมากเลยก็คือ ทุกรพสต.นะผมใช้คำว่าทุกรพสต.ต้องไปหาเงินงบประมาณ มาเพื่อที่จะมาเติมในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชน หลายแห่ง พูดง่ายๆก็พูดแบบตรงๆภาษาชาวบ้านเราหน่อยคือไปหารับบริจาค พูดภาษาที่ดูดีหน่อยคือไปตั้งกองผ้าป่ากองกฐิน <laughs> เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้จ่าย ปรากฏว่าเราเห็นปัญหาตรงนี้เราก็บอกว่าโอเคถ้าถ่ายโอนมาท้องถิ่นแล้วนั้นเนี่ยเรามีเงินพิเศษเติมให้คุณ เขียนเพื่อให้ประกาศเป็นกฎหมายเนี่ยเราบอกว่าเราเติมพิเศษให้สำหรับรพสต.ที่ถ่ายโอนมาอบจ.ให้คุณได้รับการจัดสรรงบประมาณจากส่วนกลางคือสำนักงบประมาณเลยคุณต้องหาเงินให้ ขนาดเล็กกลางใหญ่เราตั้งเกณฑ์ไว้ว่า1ล้านล้านห้า2ล้าน เราใช้หลักการบริหารที่ว่าเรามองเห็นว่าปัญหาอุปสรรคคือเขาไม่ได้รับเงินในการมาบริหารเพียงพอเราก็เลยเรียกว่าเงิน top up เงินเติมให้เงินเพิ่มพิเศษให้เพราะว่าเขาไม่เพียงพอ นะครับอันนี้เราก็จัดสรรให้
คุณผู้ชมคะยังไม่จบแค่นี้นะคะ สัปดาห์หน้าเราไปฟังกันต่อค่ะ กับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสตรายการที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทย พบกันทุกวันอาทิตย์ ชมย้อนหลังทุก EP ได้ที่ YouTube Channel พิมพ์ REFORM พลิกโฉมรพ.สต. ขอบคุณสถานที่สวยๆ โครงการ Citizens ดอนเมืองสงประภา by พรินซิลิสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ